สวัสดีทุกคนผม Keng Kero นะครับ และนี่คือรายการเรื่องน่ารู้ by Kero อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วนะครับ สำหรับเรื่องน่ารู้ในตอนนี้จะเป็นตอนเกี่ยวกับประเทศหนึ่งแถบสแกนดิเนเวียที่นับได้ว่ามีความเจริญไปอย่างมากเลยทีเดียว นั่นก็คือประเทศสวีเดน และในคลิปนี้ก็คือ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศสวีเดน จะเป็นยังไง ไปรับชมกันนะครับ สวีเดนหรือชื่ออย่างเป็นทางการคือราชอาณาจักรสวีเดนเป็นประเทศกลุ่มนอร์ดิกตั้งอยู่บนคาบสมุทรสแกนดิเนเวียในยุโรปเหนือ ทางตะวันตกจรดกับประเทศนอร์เวย์ทางตะวันออกเฉียงเหนือจรดประเทศฟินแลนด์และช่องแคบสแกเกอแรก ทางตะวันตกเฉียงใต้จรดช่องแคบแคทิเกต และทางตะวันออกจรดกับทะเลบอลติกและอ่าวบอสเนีย มีกรุงสต็อกโฮล์มเป็นเมืองหลวงประเทศสวีเดนมีประชากรที่เบาบางเว้นแต่ในเขตเมืองใหญ่ พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศสวีเดนประกอบด้วยป่าไม้และภูเขาสูง สวีเดนมีประชากรกว่า สิบจุดสี่ ล้านคนและความหนาแน่นของประชากร ยี่สิบห้า คนต่อตารางกิโลเมตรโดยกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอาศัยอยู่ในเขตเมือง ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดโดยประชากรที่อาศัยอยู่หนาแน่นสุดอยู่ในภาคกลางและภาคใต้ของประเทศ สวีเดนเป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่เหนือที่สุดในโลกมีขนาดพื้นที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยสวีเดนมีขนาดใหญ่เป็นอันดับสี่ของทวีปยุโรปด้วยพื้นที่กว่า สี่แสนห้าหมื่น ตารางกิโลเมตร สวีเดนมีชายฝั่งที่ค่อนข้างยาวจรดทะเลบอลติกและอ่าวบอสเนีย ทางด้านตะวันตกมีเทือกเขาสแกนดิเนเวีย ทอดตามแนวพรมแดนระหว่างประเทศนอร์เวย์ สวีเดนแบ่งออกเป็นสามภาคหลักๆได้แก่ โยตาลัน ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศมีพื้นที่เป็นที่ราบและมีป่าไม้สเวลันเป็นที่ราบอุดมสมบูรณ์และมีทะเลสาบจำนวนมาก และนอร์ลันเป็นภูมิภาคทางตอนเหนือของสวีเดนมีภูเขาป่าไม้และแร่ธาตุอย่างเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าสวีเดนจะตั้งอยู่ทางตอนเหนือมากๆแต่กลับมีภูมิอากาศที่อบอุ่น เนื่องจากอิทธิพลของกระแสน้ำอุ่นกาลฟสตรีม ทางตอนเหนือของอาร์กติกเซอร์เคิล พระอาทิตย์จะไม่ตกดินเลยในบางช่วงของฤดูร้อนและแทบจะไม่สามารถเห็นได้ในฤดูหนาวสวีเดนจึงเป็นหนึ่งในประเทศที่มีปรากฏการณ์พระอาทิตย์เที่ยงคืนนั่นเอง ชื่อประเทศสวีเดนเป็นคำมาจากภาษาดัตช์ในช่วงกลางศตวรรษที่สิบเจ็ด ซึ่งสื่อความหมายตรงตัวว่าดินแดนของชาวสวีเดน ต่อมาก็มีการตั้งชื่อประเทศอย่างเป็นทางการว่าสเวโลแลนด์ และสวอไรส์ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ตามภาษานอร์สโบราณและนักล่าอาณานิคมจากสหราชอาณาจักรได้เริ่มมีการเรียกประเทศสวีเดนว่าสวีเดน และเริ่มบรรจุคำว่าสวีเดนลงในพจนานุกรมโดยนักภาษาศาสตร์ กลุ่มชนเจอร์เมนิกเข้ามาตั้งถิ่นฐานในสวีเดนตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์และดำรงชีพด้วยการประมงก่อนจะรวมตัวกันเป็นชาวทะเลที่รู้จักกันในชื่อชาวนอร์สรัฐอิสระของสวีเดนเกิดขึ้นใหม่ในช่วงศตวรรษที่ สิบสอง หลังจากการระบาดของกาฬโรคครั้งใหญ่ในศตวรรษที่ สิบสี่ ซึ่งฆ่าชีวิตชาวสแกนดิเนเวียไปกว่า หนึ่งส่วนสาม ของประชากรทั้งหมดการครอบงำของสันนิบาตฮันเซอร์ในยุโรปเหนือได้คุกคามชาวสแกนดิเนเวีย ทั้งด้านเศรษฐกิจและการเมือง หลังสิ้นสุดยุคไวกิ้ง สวีเดนได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพคาลมาในปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ร่วมกับเดนมาร์กและนอร์เวย์ แต่ก็ได้ออกจากสหภาพในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบหก ในสงคราม สามสิบ ปี และก็ได้รบกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะรัสเซียเดนมาร์กและนอร์เวย์ ซึ่งสามประเทศดังกล่าวนั้นไม่ยอมรับการที่สวีเดนออกจากสหภาพในศตวรรษที่ สิบเจ็ด และสวีเดนได้ขยายอาณาเขตด้วยการทำสงครามและกลายเป็นหนึ่งชาติมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของยุโรปก่อนจะสูญเสียพื้นที่ราชอาณาจักรรวมถึงฟินแลนด์ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของสวีเดนและนับตั้งแต่เข้าร่วมสงครามสหราชอาณาจักรสวีเดนและนอร์เวย์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ สวีเดนก็อยู่ในภาวะสันติ และปราศจากสงครามระหว่างประเทศมาโดยตลอด โดยมีนโยบายต่างประเทศที่ไม่เข้าข้างฝ่ายใดและเป็นกลางในสงครามรวมถึงสงครามโลกครั้งที่สองและสงครามเย็น ในปี สองพันสิบสี่ สวีเดนได้เฉลิมฉลองสันติภาพประเทศครบรอบ สองร้อย ปี ซึ่งทำลายสถิติของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปได้ สวีเดนมีรัฐธรรมนูญที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาโดยมีอำนาจนิติบัญญัติตกเป็นของสมาชิกรัฐสภาซึ่งมีสมาชิก สามร้อยสี่สิบเก้า คน สวีเดนเป็นรัฐรวมซึ่งแบ่งออกเป็น ยี่สิบเอ็ด มณฑลและเทศบาลกว่า สองร้อยเก้าสิบ แห่ง สวีเดนถือได้ว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วและรักษาระบบสวัสดิการสังคมที่มีระบบสาธารณสุขและการศึกษาที่มีคุณภาพ มีรายได้ต่อหัวสูงเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลก และอยู่ในอันดับที่สูงในด้านคุณภาพชีวิตสุขภาพการศึกษาการคุ้มครองเสรีภาพของพลเมืองความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจความเท่าเทียม ความเสมอภาคทางเพศความเจริญรุ่งเรือง และการพัฒนามนุษย์ สวีเดนเข้าร่วมสหภาพยุโรปเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แต่ก็ได้ปฏิเสธการเป็นสมาชิกยูโรโซน และยังคงเป็นสมาชิกของสหประชาชาติสภานอร์ดิกสภายุโรปองค์การการค้าโลกและองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา และสวีเดนได้แสดงเจตนารมณ์ในการเข้าสมาชิกเนโตเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง สวีเดนนั้นถือได้ว่าเป็นผู้ส่งออกเหล็กทองแดงและไม้ชั้นนำของยุโรปตั้งแต่สมัยยุคกลางอย่างไรก็ดีการขนส่งและการคมนาคมที่ดีขึ้น ทำให้สามารถใช้ทรัพยากรธรรมชาติจากส่วนต่างๆของประเทศได้มากขึ้นโดยเฉพาะไม้และแร่เหล็ก การเปิดเสรีทางเศรษฐกิจและการจัดการศึกษาทั่วไปช่วยทำให้เกิดอุตสาหกรรมได้อย่างรวดเร็ว และในทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ประเทศก็ได้เริ่มพัฒนาอุตสาหกรรมขั้นสูง และในช่วงคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็ได้เกิดระบบสวัสดิการของรัฐบาลขึ้น ซึ่งปัจจุบันสวีเดนมีแนวโน้มเอียงทางเสรีนิยม และความเท่าเทียมกันของสังคม เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศสวีเดน หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาตัวไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน Let's get it!